สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านเจ้าของขายเองให้ชมนะคะ หลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ อยู่บนที่ดิน 63.4 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ต่อเติมด้านข้างและด้านหลัง เกือบเต็มพื้นที่เลยนะคะ ตามรูปนี้เลยค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะคะ มีห้องนอนขนาดใหญ่ มีแอร์ มีเฟอร์นิเจอร์ และมีห้องน้ำในตัวค่ะ มีห้องนอนกลาง แอร์ และต่อเติมห้องแต่งตัวด้วยนะคะ มีห้องนอนเล็ก มีแอร์ค่ะ มีห้องโถงสำหรับรับแขกติดแอร์เรียบร้อยเช่นกัน มีครัวไทยหลังบ้าน มีเครื่องดูดควัน พร้อมประตูเหล็ก เปิดระบายอากาศได้นะคะ มีซิงค์ล้างจานค่ะ ซิงค์ล้างจานมีทั้งในบ้านและนอกบ้านเลยนะคะ ต่อเติมชั้น 2 ห้องใต้หลังคากลางบ้านเป็นห้องพระ ต่อเติมชั้น 2 หลังบ้านเป็นพื้นที่เก็บของซักล้างระเบียงตากผ้า มีพื้นที่สวนหน้าบ้าน ที่จอดรถในร่มได้ 2 คันค่ะ อยู่หลังสุดท้ายเลยนะคะ บรรยากาศสงบไม่วุ่นวายค่ะทุกท่าน บ้านหลังนี้นะคะ อยู่บ้านเลขที่ 22/42 ซอยบ้านสวนสุขุมวิท 26 ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีค่ะ ทำเลอยู่ด้านหลังตึกน้ำชลบุรีนะคะ ห่างจากตึกน้ำ 300 เมตร อยู่ใกล้กับสถาบันเรียนพิเศษชื่อดังมากมาย เข้าออกสะดวกนะคะ อยู่ใกล้โลตัสค่ะ อยู่ใกล้สำนักงานประกันสังคม โรงพยาบาลด้วยนะคะ ราคาบ้านและที่ดินแปลงนี้ 4,800,000 บาท หรือสำหรับท่านใดต้องการลองเช่าอยู่ก่อนนะคะ ค่าเช่าเดือนละ 9,000 บาทค่ะ เงื่อนไขเพิ่มเติมติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงนะคะ และไปดูพื้นที่ด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ JK โนเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ